สวัสดีครับ เกมที่กำลังรับชมต่อไปนี้นะครับเป็นเกมเดี่ยวระหว่างเจ้าปอนสวนเบญกับเจ้าชิตบางพลีนะครับ พอดีมาถ่ายกลางเกมนะครับ ตอนนี้น้องปอนสวนเบญนะครับ นำเจ้าชิตบางพลีอยู่หกต่อห้าครับ ปอนเสิร์ฟครับ ชิตบางพลีนี่ไม่ต้องห่วงครับลูกทำนี่หนักจริงๆครับ ถ้าได้ดึงเข้าเตะครึ่งรอบนี้แล้วไม่ต้องห่วงครับ หายแน่นอนครับ แต้มห้าต่อหกครับ ชิดบางพีคือเสื้อเหลืองนะครับ ส่วนน้องปอนนี่เสื้อดำครับ แต้มหกต่อห้าครับ โอ้โห หนักมากครับ แอดมินต้องคอยหลบครับ แต้มห้าต่อหกครับ โอ้โหปอจับลูกแรกไม่ดีครับ ตอนนี้แต้มหกเท่าครับ อ๋อน้องปอจับลูกแรกไม่ค่อยดีครับ โอ้เสียง่ายๆครับ เจ็ดแต้มเปลี่ยนข้างนะครับแข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ เหลืองที่เก้าแต้มข้ามหัวเข้าแข่ง
แต้มเจ็ดต่อหกครับ โอ้ชิดบางพีเสียบออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ โอ้ถ้าได้ดึงเขาครึ่งรอบแล้วไม่มีปัญหาครับเจ้าชิดบางพีครับ
เปลี่ยนส่งครับ เดี๋ยวที่เก้าขอให้คิวในสนาม
โอ้ย กลัวโดนกล้องครับ น้องปอนี้จะมีลูกกระโดดกระทืบหน้าเน็ตนะครับ กับลูกเตะลูกหัวสลับกันนะครับอาวุธหลากหลายครับแต่เจ้าชิดบางพีนี่จะเป็น ลูกสลับขาปาดกับเตะครึ่งรอบเป็นหลักนะครับเอาเจ้าชิดบางพีก็แตกเหมือนกันครับ ตอนนี้แต้มเจ็ดเท่าครับ เอา ชิดบางพีเกือบฟาวครับ รีบนอนอยู่หน้าเน็ตเลยครับกลัวฟาวครับลูกนี้ครับ แต้มเจ็ดต่อหกครับ เอาชิดบางพีเห็นแล้วครับอย่างนี้ก็ขนมนี่ครับ หยอกเล่นกับชิดบางพีไม่ได้นะครับ เอาโดนหยิบอีกแล้วครับ นั่นลกเลยออกโอ้เสียดายครับลูกนี้ครับลูกแต้มของชิดบางพีครับ จับลูกแรกสวยลูกสองสวยนะครับแต่ปาดออกครับ แต้มเจ็ดต่อแปดครับ โอ้โหลูกเตะครึ่งรอบนี้เหวี่ยงทั้งตัวครับชิดบางพีครับ ชิดบางพีนี้มีเจ้าหนึ่งบางชันนะครับมาเป็นโค้ชให้ครับ แต้มแปดต่อเจ็ดครับ โอ้ย รอดดากแล้วไหมเกียร์มันถือแคล
เปิดสักครู่นะครับ หลังจากที่เตะโอเคไปแล้วนะครับดูว่าได้ไปสองล้านบาท อย่าตามเตะแล้วนะครับ
แต้มเจ็ดต่อแปดครับ โอ้โหลูกเตะครึ่งรอบนี้ต้องยอมครับใครจะไปรับครับ เดี๋ยวหลบวิธีกระสุนกันครับรู้สึกลูกมาทางนี้บ่อยเกินครับ กระปอนเสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ ตั้งแปดต่อเจ็ดครับชิดบางพีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แต้มเจ็ดต่อแปดครับ โอ้เทเรล่าเข้าครึ่งรอบแล้วไม่มีใครหยิบแล้วครับลูกอย่างเงี้ยครับ เตะหนักมากครับ เอาชิดบางพียังทันครับแก้ไขไป ปอนทำยังไง จังหวะเหมือนจะโมงไปซ้ายนะครับ แต่มาเปลี่ยนใจกลางอากาศครับเจ้าชิดหลงครับลูกนี้ครับ แต้มเจ็ดต่อแปดครับ เอาชิดบางพีเตะพลาดครับลูกนี้ครับเหมือนเร่งเกมเกินไปนะครับ ดึงช็อตอย่างเดียวนะ แต้มแปดเท่าครับ
ก็แต่ว่าเตะมวน
อืม
ดีสูงไปอ่ะสูงกับเตะอะไรที่เรา
เออปาดก็ได้เตะก็ได้
ยกช็อตยกช็อตมันหลุดหลายโอกาสหลุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้บอลอีกไหม เอาไหม
แต้มแปดเท่าครับ ชิดบางพีเสิร์ฟดี อืม เจ้าปอนยังตามมาได้ครับแก้ไขดีครับเจ้าปอนลูกนี้ครับ เอาแล้วสนามโน้นเดือดครับ เราสักพักจะไปเปลี่ยน ไปถ่ายฝั่งโน้นแล้วครับรู้สึกฝั่งโน้นเริ่มเดือดเดือดกว่าครับ แต้มแปดเท่าครับ อืมปาดดีครับ ลูกทำของเจ้าชิดนี้ไม่มีหยอดครับ ถ้ายกได้นี่คือใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งครับ หนักหน่วงไว้ก่อนครับหยิบได้หยิบไปครับเจ้าชิดบอกครับ แต้มแปดเท่าครับ ลูกดีครับลูกนี้ครับลงมุมเส้นเลยนะครับ ไม่รู้สนามนู้นก็เกิดอะไรกันขึ้นครับเสียงดังมากครับ ลูกออกครับชิดบางพีเสียบออกครับ ชิดบางพีนี้เดี่ยวมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทย์ปืนใหญ่กรปากน้ำ หรือว่าจะเป็นเจ้าบาสพัทยานะครับเดี่ยวมาหมดแล้วนะครับ อืมชิดบางพีเกือบหยิบครับลูกนี้ครับ น้องปอเลือกที่จะเล่นหัวนะครับ ส่วนชิดบางพีนี่จะเน้นหนักไว้ก่อนนะครับรับได้ก็รับไปครับ แต้มแปดต่อเก้าครับ เอาขนมหกแล้วครับน้องปอลูกนี้ครับ อือหือ ไล่มาเป็นเก้าเท่าแล้วครับ แต้มเก้าเท่าครับ ลูกดีครับลูกนี้ครับลงเส้นซ้ายสุดเลยครับ เถียงไม่ได้ครับลูกนี้ครับ แต้มสิบต่อเก้าครับ ลูกออกครับลูกนี้ครับ โอ้โหเตะครึ่งรอบหนักหน่วงมากครับ ก็ปอนหนึ่งลูกสองไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่าลูกแก้ไขดีครับ เจ้าชิดคิดไม่ถึงครับว่าน้องปอนจะแก้ไขไปอย่างนั้นครับ แต้มเก้าต่อสิบครับ เอาแต้มไม่หนีกันแล้วครับมาสิบเท่าแล้วครับ สูสีมากครับคู่นี้ครับ สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับมาดูครับใครจะชนะครับคู่นี้ครับ ตอนนี้แต้มสิบเท่าครับ ชิดเสิร์ฟเสียครับ แต้มสิบเท่าครับ ชิดบางพลีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เอาน้องปอเตะเสียครับลูกนี้ครับติดเน็ตครับ ชิดบางพลีหนีไปอีกแล้วครับ เป็นสิบเอ็ดต่อสิบแล้วครับ
คู่ต่อไปเป็นเหลี่ยมของสายฟ้าหัวและแตะเจอมาวินและคิวนี้เลยนะครับเจอต่อไป ลงคู่นี้ต่อสักครู่ขอหนึ่งเชียร์เช็คออกน้ำถอยให้กับพัฒนาทีขึ้นมาครับ
โอ้โหเตะหนักหน่วงจริงครับ
พร้อม เดี๋ยวนะอาจารย์ขอเหลี่ยมเช็คนะครับหกเช็คนะครับขอเหลี่ยมนะครับขอบคุณมาก
สิบเอ็ดต่อสิบครับ
ติดตามกันอยู่สำหรับเหลี่ยมนะครับของเรา คู่ต่อไปเจอกับ เจ หกต่อห้า และเป็นผู้ตัวจริงและเป็นให้เราอย่างภาคสนามครับ
แต้มสิบต่อสิบเอ็ดครับ เอาหยอดดีครับลูกนี้ครับ ไล่มาเป็นสิบเอ็ดเท่าแล้วครับ โอ้โหน้องปอนเสิร์ฟออกครับลูกนี้ แต้มสิบเอ็ดเท่าครับชิดบางพีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เอาปอนจับลูกแรกไม่ค่อยดีครับ โอ้ยังแก้ไขได้ครับ สิบเอ็ดเท่าครับ อือหือ นักกีฬาทั้งสองคนนี้เหงื่อท่วมตัวเลยนะครับ ตอนนี้แต้มสิบเอ็ดเท่าครับ เฮ้ย น้องปอนยกสวยครับแต่ปาดไม่โดนครับ เหมือนจะแตะหยอดนะครับแต่ไม่โดนลูกครับลูกลูกลงฝั่งตัวเองครับ จะชิดบางพีเหลือแต้มเดียวเกมครับ ลูกออกนิดเดียวครับ แต้มสิบสองต่อสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับน้องปอตามอยู่ครับ แอดมินมัวแต่ลุ้นกับฝั่งโน้นอยู่ครับไม่ได้ดูเกมฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนู้นกำลังเดือดครับ แต้มสิบสองต่อสิบเอ็ดครับ ลูกออกไปเยอะครับลูกนี้ครับ ชิดบางพีเหลือแต้มเดียวเกมนะครับแต่เสิร์ฟเสียไปสองครั้งแล้วครับ เอ้าโดนส้นน้องปอนพลิกเน็ตมาครับ ถือว่าฟุกหรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้ครับลูกนี้ครับ เอาละครับเหลือคนละแต้มเดียวครับตอนนี้แต้มสิบสองเท่าแล้วครับ เอาชิดบางพีหลงครับ ยังอยู่ครับ เอาน้องปอนปิดฉากเลยหรือเปล่า ฟาวครับโอ้น้องปอนฟาวครับลูกนี้ครับ ต้องถือว่าเจ้าชิดยังดวงดีนะครับ โอ้ลูกขนมแล้วนะครับไม่ง่ายนะครับลากก็สวยครับ กาเหยียบแรงครับ ตอนลงมาฟาวครับ แต้มสิบสองเท่าครับ ไปโยดีครับ แต้มสิบสองเท่าครับ โอ้โหนี่ครับถ้าทำได้อย่างนี้ก็จบไปแล้วนะครับน้องปอนครับ มีโอกาสเกมแล้วทำไม่ได้ครับ แต้มสิบสองเท่าครับ โอ้ลูกดีครับเสิร์ฟเอสเลยครับลูกสุดท้ายครับ ผลการแข่งขันนะครับน้องปอนสวนเบญเป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสองนะครับ